กราบสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านทุกคนค่ะพี่น้องคะอยู่กับช่องสาวฟลุ๊ค พลาญชัยค่ะพี่น้องคะบ่หนีบ่ไกลบ่ไกลจากกันค่ะพี่น้องคะสาวฟลุ๊ค พลาญชัยอ่านข่าวให้พี่น้องฟังคือเก่าค่ะพี่น้องคะเกิดอะไรขึ้นกับคณะหมอลำวงนี้ คณะหมอลำน้องใหม่นี่แหละค่ะพี่น้องคะเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานกลับ เปิดตัวแบบอยู่ที่ขอนแก่น ฉากแสงสีเสียงอลังการมากกับฉายาหมอลำร้อยล้านค่ะพี่น้องคะนางเอกมาพระเอกไปเกิดอีหยังขึ้นกับวงหมอลำคณะนี้เฮ็ดให้สาวฟลุ๊ค พลาญชัยนี่ โอ้โห อึ้งกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องคะลาวงนั้นขึ้นวงนี้แล้วก็ถือว่า วงนี้มีแต่ศิลปินแบบบรมครูแบบแบบมีแต่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นค่ะพี่น้องคะมืออาชีพทั้งนั้นที่ได้รับ โอ้โห บอกให้แอดมินขนลุกเลยค่ะพี่น้องคะล่าสุดบอสจีเทคโพสต์รออยู่ฟ้าวมาเด้อคนเก่ง เอาความจริงเด้อน้อง ทุกคำพูดมีราคาที่ต้องจ่ายอย่าคะนอง เฒ่าแล้วก็ได้ ข้อความนี้โพสต์จากพระเอกอาร์ตี้ประกาศลงจากวง ผ่านไปสักพักเพจหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์โพสต์ต่อยินดีกับยินดีต้อนรับนางเอกหมอลำสาวเสียงดี เปิดตัวบนเวทีเกรียงไกรอีสานศิลป์ อี พี สอง ห้ามพลาด ข้อความนี้โพสต์หลังจากเชอรี่ปิยพรประกาศลงจากวงหมอลำเสียงแจ๋วพี่แต้วสุกัญญานี่แหละค่ะพี่น้องคะและล่าสุดตอนนี้เพจหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ก็ประกาศต้อนรับนางเอกเชอรี่อย่างเป็นทางการแล้วจ้าพี่น้องคะเอาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเอาง่ายๆถือว่าโอ้โหเฮ็ดให้ทางด้านแอดมินนี่ตกใจโอ้โหพอนางเอกอ่าเชอรี่ปิยพรนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่งประกาศอยู่กับคณะหมอลำเสียงแจ๋วพี่แต้วสุกัญญานี่แหละค่ะพี่น้องคะไปได้บ่โดนค่ะพี่น้องคะอยู่ดีๆบ่ทันได้เปิดฤดูกาลค่ะพี่น้องคะลงก่อนเปิดฤดูกาลยังไม่สร้างผลงานอะไรเลยจากนางเอกเชอรี่ปิยพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะเมื่อคืนนางเอกเชอรี่ปิยพรประกาศลาหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาค่ะพี่น้องคะว่าไปแล้วสองเหตุการณ์นี้สิ่งที่เหมือนกันพระเอกนางพระเอกไปนางเอกกลับมาก่อนจะเปิดฤดูกาลและต่างกันตรงที่พระเอกออกไปไม่ร่ำลาแต่นางเอกมาจากแบบอะไรค่ะพี่น้องคะหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาและหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เพิ่งอำลาวงใดบ่กี่มื้อนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้แอดมินตกใจฟ้าวมาเราเฝ้ามาอ่านให้พี่น้องฟังว่าเกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้องคะดราม่าสนั่นเลยค่ะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้น เชอรี่ปิยพร เปิดตัวบ้านใหม่เกรียงไกรอีสานศิลป์หลังอำลาหมอลำเสียงแจ๋วไปไม่ถึงวันเว้าง่ายๆค่ะพี่น้องคะบ่ทันได้ฮอดสามชั่วโมงก็ว่าได้หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์กับเปิดโตนางเอกเชอรี่ปิยพรเลยค่ะพี่น้องคะช็อกแฟนหมอลำทั้งประเทศเมื่อเชอรี่ศิลปินสาวเสียงหวานประกาศอำลาวงหมอลำเสียงแจ๋วด้วยถ้อยคำซึ้งกินใจเมื่อวานนี้แต่ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาเธอกลับปรากฏตัวในฐานะสมาชิกใหม่ของเกรียงไกรอีสานศิลป์แบบสายฟ้าแลบค่ะพี่น้องคะจนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงที่สุดในวงการหมอลำตอนนี้ก่อนหน้านี้เชอรี่เพิ่งโพสต์ขอบคุณพี่แต้วพี่หญิงและเพื่อนร่วมวงหมอลำเสียงแจ๋วพร้อมเอ่ยคำขอขมาหากเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาหรือใจแต่แฟนคลับยังไม่ทันทำใจจากการอำลาต้องกลับมาเจอภาพเปิดตัวในบ้านใหม่อย่างเป็นทางการจนเกิดกระแสตีกลับอย่างหนักกับนางเอกสาวเชอรี่ปิยพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะโลกโซเชียลแตกเป็นสองฝั่งทันทีฝั่งหนึ่งเข้าใจว่าเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผลส่วนตัวและมองว่าเป็นโอกาสใหม่ของเชอรี่ขณะที่อีกฝั่งกลับวิจารณ์อย่างดุเดือดว่าเป็นการผิดคำพูดและไม่ให้เกียรติบ้านเก่าเพราะจากวันอำลาถึงวันเปิดตัวใหม่ยังไม่พ้นข้ามหนึ่งวันเต็มการย้ายบ้านแบบสายฟ้าแลบนี้จึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเธอสำคัญในชีวิตศิลปินเชอรี่ปิยพรหมอลำสาวเสียงหวานที่พาเธอก้าวขึ้นสู่การเป็นนางเอกหมอลำแถวหน้าหรือจะเป็นรอยดราม่าที่ถูกพูดถึงไม่รู้จบค่ะพี่น้องคะกระแสดราม่าดังกระหน่ำเลยกับทางด้านนางเอกสาวเชอรี่นี่แหละค่ะพี่น้องคะทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับตกใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่พอสิฮอดชั่วโมงก็ว่าได้บ่ค่ะพี่น้องคะทางด้านแอดมินต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนค่ะพี่น้องยังไม่ถึงชั่วโมงก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคะนาทีผ่านไปประมาณห้าชั่วโมงถ้าแอดมินจำบ่ผิดก็เกิดเปิดตัวศิลปินทันทีเลยค่ะพี่น้องคะกับนางเอกสาวเชอรี่ปิยพรนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเปิดตัวใหม่ค่ะพี่น้องคะเข้ามาหมอลำนี่ล่ะค่ะโยกย้ายทันทีค่ะกับ ให้กำลังใจกันได้อยู่เสมอนั่นแหละค่ะพี่น้องคะกับนางเอกเชอรี่ปิยพรสายรัก เชอรี่ปิยพรซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะขอโทษและขออภัยที่มีนามสกุลสายรักเข้ามานะคะ พี่น้องคะนี่แหละ สามารถติดตามนางเอกเชอรี่ปิยพรได้ที่เพจหมอลำเกียงไกรอีสานศิลป์และก็เชอรี่ปิยพรแฟนเพจนี่แหละค่ะพี่น้องคะทางด้านสาวฟลุ๊ค พลาญชัยกับมีข่าวเพียงเท่านี้มาให้พี่น้องฟังก่อนอื่นก็ขอลาพี่ลาน้องค่ะ